แม่กดเบอร์นี้โทรไปเลย ราคาเท่าไหร่คะ
สามสิบหกล้านค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพาทุกคนนะคะ
เขาด่าแล้ว
ตามโบมาตะเวนดูที่ดินเพื่อสร้างบ้านให้แม่นะคะ ซึ่งจริงๆโบก็ตะเวนมาหลายวันแล้วแหละ ตามมาดูว่าโบต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ได้ที่ดินที่ราคาดีและทำเลโดนใจที่สุดค่ะ การตะเวนดูของโบอะคือโบอะไป search จากใน Google ใช่ไหมบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีที่ดินที่ดีและราคาไม่แพง
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้อยู่ใน
อืม
Google ไง วันนี้เราเลยจะมาขับวนดูทุกซอย
ทั้งหมดมีกี่ซอยบอกฉันก่อน
ประมาณ หกสิบเอ็ด ซอย
อ๋องั้นขอไปแค่ซอยสองนะงั้นก็ลงเลยละกัน
ฉันเนี่ยไปเรียนคอร์สเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์
อืม
ถ้าเราจะหาที่ดินเนี่ยให้ได้ราคาถูกและดีนะ ต้องดูที่ไม่ต่ำกว่าร้อยที่ หลังจากนั้นน่ะให้คัดมาเหลือ
อืม
สิบ ที่ สิบ ที่ที่เรามองว่าราคาดีทำเลโดนอะไรก็ใช่ ใน สิบ ที่เนี้ยเราโทรไปต่อรอง คุยดูเงื่อนไขที่ดีที่สุด แล้วเราค่อยเลือกเหลือที่เดียวค่อยซื้อ
อืม
การที่เราดูเยอะเนี่ยเราจะรู้ว่าตรงไหนถูกตรงไหนแพงนึกออกปะเพราะเรามีตัวเปรียบเทียบเยอะ
อืม ตอนที่เธอมาดูบ้านมันโดนทั้งฝุ่น
เออ
หน้าแบบแห้งกร้านแบบฉันถามจริงเธอก็เป็นคนรักสวยรักงามเธอไม่กลัวเหรอ
ร้อนวะ กลัวดิ ฉันกลัวแดดมาก ฉันกลัวหน้าแห้งกร้าน กลัวผิวคล้ำแล้วก็กลัวสิวขึ้น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเวลากลับบ้านอ่ะต้องล้างหน้าให้สะอาด ตอนนี้ฉันใช้มูสล้างหน้าแก
มูสที่ใส่บนเค้ก
ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนโฟมล้างหน้าแต่มันเป็นเนื้อมูสอะเนื้อมูสอะเนื้อมันนิ่มๆ
ที่มันจะนิ่มๆ
มันเป็น bio detox มันเป็นมูสที่ขจัดสารพิษที่ตกค้างบนใบหน้า แล้วก็ช่วยปกป้องมลภาวะต่างๆ
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันมามาไปๆอะไรทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยล้ำลึกไปถึงรูขุมขนแบบทะลุทะลวงสุดๆไปเลย
แป๊บนึง
คือแบบ <laughs> ไม่คือ
ไม่ไหวแล้ว
ในขวดนะ มันจะมีแปรงแปรงมันติดกับขวดเลยเว้ยตรงปลายมันเป็นแปรงแล้วพอกดปั๊มไปใช่ปะ
อืม มันจะติดกันเลยเหรอ
ใช่พอกดปั๊มไปอ่ะเนื้อมูสมันจะออกมาตรงแปรงพอดีเลยอ่ะคือมันออกมาเองอัตโนมัติตรงแปรงเลยอ่ะแล้วเวลาล้างก็คือใช้แปรงนวดหน้าแกมันสนุกมากแกต้องลองบึบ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 อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนมานวดให้อย่างเงี้ยเหรอ
เออฉันชอบมาก คือถ้าเกิดว่าแกไม่ได้แต่งหน้าจัดนะ ล้างด้วยมูส Be Story อันเดียวนะ คืออยู่เลย
อืม
คือล้างเสร็จปุ๊บเนี่ย ฉันก็อยากรู้มันสะอาดไหม
อืม
ฉันก็เลยไปเอาที่เช็ดเครื่องสำอางอะใส่สำลีอะแล้วมาลองเช็ดหน้าอีกที
อืม
คือปรากฏว่าแบบสำลีแบบสะอาดเลย ปกติเธอมักจะแต่งหนาจนเขียว
ไม่เดี๋ยว
คือถ้าแต่งหนาแบบนั้นน่ะ เธอควรต้องใช้ที่เช็ดเครื่องสำอางอะเช็ดหน้าออกก่อนหนึ่งรอบ เวลาหลังเราล้างหน้า
อืม
เราจะรู้สึกว่าหน้ามันสะอาด แต่มันสะอาดแบบแห้งๆเอียดๆอะนึกออกปะแต่ใช้ตัวเนี้ยหน้ามันรู้สึกว่าสะอาด
อืม
แต่ว่ามันมีความแบบชุ่มชื้นกว่าเดิมอะหน้ามันนุ่มๆอะเขามีแบบสารสกัดของ ที ที Oil Organic ที่ช่วยป้องกันการเกิดสิวด้วยฉันว่ามันเหมาะกับเธอมากเลยอะ
อืม
อ่ะฉันเอาไหมเธอนะ
เฮ้ยเธอเป็นคนใจดีเหลือเกินโบวี่
สองร้อยเก้าสิบบาทหักจากเงินเดือนนะ อันนี้ราคาพิเศษเลยนะ ปกติเจ็ดร้อยกว่าบาท สองร้อยเก้าสิบแค่นั้นเองตอนนี้มีโปร
ค่ะ ค่ อีผีเหรอ
เป็นกลิ่นกุหลาบบัลแกเรียออร์แกนิกนะจ๊ะ
มันต้องล้างตรงนี้เลยมั้ย
เฮ้ย
เหรอล้างเออดีนะ
แม่ มันเหมือนนวดนวดอ่ะมันเหมือนนวดนวด
เลิศจังเลยอ่ะ โอ้
ก็บอกแล้วว่าล้างดีดูรองพื้นสิดูรองพื้น
เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยแปลงนี้สวยว่ะ จอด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 สวยมากเลยอ่ะอยู่ต้นซอยด้วยเข้ามาในซอยนิดเดียวเองอ่ะเดี๋ยวขอลงไปดูหน่อย
อย่าไปถ่ายติดที่เขาเยอะ เดี๋ยวแบบคือเรายังไม่ได้รับอนุญาต
แม่กดเบอร์นี้โทรไปเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
มาดูที่อะค่ะ
อยากสอบถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
สามสิบหกล้านค่ะ
โอ้ย
แบ่งซื้อสักห้าสิบวาร้อยวาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ขายค่ะขายยกแปลงค่ะ
นี่แหละแกที่มันแปลงสวย
อืมแต่สวยจริง
อืมสวยเลยแล้วอยู่ต้นซอยด้วยแล้วหน้าปากซอยมีเซเว่นอ่ะ
อืม
อันนี้คือคือทำเลดี
ฉันขอบคุณเธอมากพาฉันไปทัวร์นรกร้อนเหมือนซ้อมตาย
อ่ะระหว่างพักกินข้าวขอฉันแชร์เทคนิค
อืม
การหาที่สไตล์โบวี่แล้วกันนะอันดับแรกเลยเนี่ยเวลาเราจะเลือกหาที่ดินนะเราต้องจดความต้องการของเราออกมาเป็นข้อๆซึ่งอย่างโบอย่างเงี้ยบ้านนี้โบไม่ได้อยู่คนเดียวโบอยู่ทั้งครอบครัวดังนั้นแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ความต้องการของมึงคนเดียว
ถูกอันนี้คือเรื่องสำคัญมากเราก็จดไว้เลยอ่ะแม่ request อะไรโบวี่ request อะไรส่วนพี่ชายพี่ชายยังไงก็ได้อันนี้สำคัญมากเลยนะถ้าสร้างบ้านที่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยอ่ะต้องถามความต้องการเขาดีๆเพราะว่าบ้านหลังที่แล้วของโบที่สร้างเสร็จแล้วไม่ได้อยู่แล้วต้องขายไปเพราะไม่ได้คุยกับเขาก่อนเรื่องความต้องการและหลายคนเป็นแบบนี้ดูสิ่งที่แม่ฉันต้องการในวันนี้ที่เราต้องหา
อืม
ขอเป็นพื้นที่ตรงไหนก็ได้ในเขตลาดพร้าวใกล้ๆเลียบทางด่วนได้ก็จะยิ่งดีเพราะว่าเขาเคยชินบ้านเก่าฉันก็อยู่ตรงเลียบทางด่วนไงข้อสองขอที่ที่น้ำไม่ท่วมรู้ได้ยังไงว่าน้ำท่วมไม่ท่วมเดี๋ยวไปดูเทคนิคในวันนี้กันส่วน
อืม
request ของโบวี่นะคะขอเป็นที่ดินประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตารางวา
อืม
ลดลด budget ว่ะบ้านเก่าเกือบสองร้อยตารางวา
อืม
ข้อสองขอเข้าซอยไม่ลึกข้อสามทิศไม่ร้อนจะดูยังไงเดี๋ยวบอกบรรยากาศโดยรอบสวยงามเป็นบ้านคนไม่พลุกพล่านเพราะว่าเราจะปลูกบ้านเดี่ยวไงข้อสุดท้ายถนนไม่แคบนะคะ list เนี้ยยังกว้างไป
อืม
คือเราอะต้อง scope ลงมาให้แคบลงมากว่านี้อีกลาดพร้าวมันกว้างมากอะเลียบทางด่วนก็ยังกว้างมากอยู่ดีฉันก็เลยแบบ scope เอาแค่แบบใกล้กว่านั้นอีกคือฉันขอใกล้ๆเซ็นทรัลอีสต์วิวที่ทำเลมันดีนึกออกปะมูลค่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เธอช่วยฉันดูด้วยนะป้ายประกาศขายที่ดินอะ
หรออุ้ยบ้านหลังนี้ก็สวย
วิ วิ
อุ้ยบ้านนี้ก็สวยจัง
วิเธอ วิ หุยซอยนี้มีบ้านสวยๆอยู่ตั้งหลายหลังอ่ะ
อุ๊ยบ้านนี้สวยจัง สวยด้วยล่ะ
ซอยแบบนี้ดี ถ้าเราจะซื้อบ้านเพื่ออยู่เองนะ
เพราะอะไรคะ
แล้วในซอยอ่ะมีมีบ้านที่แบบสวยๆอยู่หลายๆหลังบ้านบ้านพวกเนี้ยทำให้บรรยากาศหมู่บ้านอ่ะดี
อุ้ยนี่สวยมาก
เนี่ยซอยแบบอย่างเงี้ยโอเค มีบ้านสวยๆหลายๆหลังอ่ะ เธอไป
เออ
ขายที่ดินราคาถูกตารางวาละหกหมื่นเก้าเฮ้ยถูกมากสำหรับที่นี่สำหรับทำเลตรงนี้ถือว่าถูก
เหรอ อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูหน่อย อ๋อแปลงนี้แปลงหกหมื่นเก้า
อืม
อุ้ยราคาถูกอะแต่ว่า มันอยู่สุดซอยใช่ปะแล้วมันทางเข้าที่ดินอะมันแคบอะค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รับได้โอเคเลยราคาถูกมากเลย ตัดไปแปลงนี้
ถัดไป
แปลงถัดไปไป ฉันชอบ ฉันชอบซอยนี้ เพราะว่ามันเข้ามาจากซอยอ่ะ
เออ
ไม่ได้ลึกมาก
เออ
แล้วก็ สภาพแวดล้อมดีเป็นบ้านเดียวหมดเงียบสงบและประเด็นที่สำคัญถนนเมนก่อนที่เราเข้ามามันเป็นถนนกว้างเธอเห็นไหมมันเป็นถนนใหญ่อ่ะไซส์มันน่าจะใหญ่กว่าที่ฉันอยากได้หน่อยอะเนาะ
เออ แต่ฉันว่าสวยนะ
แต่คือเหมือนแต่แต่เวนหาดูนะที่แถวนี้ไม่มีห้าสิบวาถ้าเราเจอแปลงที่ชอบแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือ
คืออะไร
เราต้องเช็คเรื่องน้ำท่วมจำได้ไหมวิธีการเช็คคือยังไงรู้ไหม
เออ คือวิธีการเช็คคือยังไงรู้ไหม
เราไปหาเพื่อนบ้านแล้วถามเขา
ยัง
เราก็ต้องถามหลายๆคนด้วยนะ พี่คะสวัสดีค่ะเออหนูมาหาซื้อที่ดินแถวนี้อะค่ะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยน้ำท่วมไหมคะ
น้ำไม่ท่วมนะ ในซอยน้ำไม่ท่วม
ตอนน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ท่วมไหมคะ
หน้าปากทางอะค่ะ ท่วมกทมมายกถนนสูงให้แล้ว
อืม
มาเทถนนให้สูงแล้ว
อ๋อดีดีแล้วแถวนี้มีโจรไหมคะ
เออเธอต้องถามเรื่องโจรด้วย
อืม เมื่อก่อนนู่นสมัยนู่นอะมี แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
โอเคพี่ขอบคุณมากค่ะเผื่อๆอาจจะได้เป็นเพื่อนบ้านกัน
ค่ะ
เธอแล้วเธอเช็คเช็คแดดได้ยังไงว่ามันร้อนหรือเย็นหรืออะไรยังไง
อ๋อมันต้องเช็คทิศอ่ะ search แอปคำว่า Compass แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้มันก็จะมีแบบแล้วแล้วแต่มือถือแต่ละรุ่นนะเนาะเห็นไหมตรงสีแดงตรงเนี้ยมันเป็นตัว S ใช่ไหม S หมายถึง South ทิศใต้หมายความว่าหน้าบ้านนี้หันหน้าทิศใต้ซึ่งเป็นทิศที่รับลมเป็นทิศที่รับลมแต่อาจจะเจอแดดนิดหน่อยสรุปดีหน้าบ้านรับลมอาจจะเจอแดดบ้างแต่ว่าเดี๋ยวใช้การออกแบบดีไซน์สามารถช่วยเรื่องแดดได้คือฉันไป search เจอที่หนึ่งเขาเป็นประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินแต่บ้านอ่ะมันเก่าแล้วแล้วเขาขายแบบไม่แพงถ้าเจอกรณีนี้นะสามารถไปดูได้เพราะว่าราคาโดยรวมอ่ะมันไม่แพงแต่มีบ้านอยู่อ่ะเราก็สามารถทุบบ้านเก่าทิ้งเลยแล้วก็สร้างบ้านใหม่แล้วเขามีบริการทุบตึกฟรีด้วยดังนั้นแล้วไปดูกันมาหน่อยไหมคะแม่
อืม อืม อ๋อไม่ค่ะไปเลยจ้าคนเดียวเลยนี่ดูหน้าเขียวเหมือนซ้อมตกนรก
จะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ก่อนกลับนะคะขอฝากนิดนึงนะคะเพื่อนโบนะคะเขารับทำสกรีนเสื้อที่เขาสามารถแบบ ออกแบบขึ้นมาเป็นหน้าคุณ แล้วก็ใส่ชื่อคุณไปได้เลย ในราคาแค่ตัวละ
อืม
สองร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าออกแบบแล้ว รวมทุกอย่างแล้วนะ
ถูก เอางี้เธอ
ถูกเวอร์ เออติดต่อไปเออ
เธอฝากแล้วใช่ไหมฉันฝากมั่ง
อืม
เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ สร้างบ้านให้แม่กระเบื้อง ประตูไม้หน้าต่าง
สปอน
ลิฟต์นะคะ
ชุดครัว ชุดครัว
ชุดครัว
เออ ริบบ้าน ริบบ้าน
ลิฟต์บ้าน
เออ สปอน สปอน
ใดๆเอางี้ทั้งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลย เราก็รับหมดติดต่อมาได้เลยค่ะ
เพราะว่าเรากำลังจะสร้างบ้านให้แม่ค่ะ
โอเคฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ
ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย